ความเดิมตอนที่แล้ว
นี่คืออาณาเขตของฉัน
ไม่มีใบอนุญาตจะเข้ามานะคิสันขวาน
กางอาณาเขต
ผลหลวงของพ่อ
ฟิกเกอร์ย่ำกำหม่อม หลอกแบบดิจิตอล
มาแล้ว
Is you say daddy's home? Oh.
ชิบหายหมดแล้ว
กูเล่นของกูมาเป็นปีๆพอกูตบคิกซี่ครั้งเดียว กูก็โดน nerf เลย
มีอะไรอยากจะสั่งเสียก่อนตายไหม
ไอ้คิกซี่เป็นแม่เป็นพ่อมึงไงอีเหี้ย
และนี่ก็คือสิ่งที่ผมกลัวมาตลอดตั้งแต่ที่ผมเล่นต้นไม้มานะครับ นั่นก็คือต้นไม้โดน nerf ซึ่งการ nerf ครั้งเนี้ยเขาจะไป nerf ตัว damage skill 1กับ skill 2นะครับ อย่าง skill 1เนี่ยเขาจะไป nerf ในส่วนของตัว AD นะครับ จากตอนแรกก็คือ damage เปอร์เซ็นต์เลือดคูณกับ 0.75 AD นะครับเขาก็ nerf ลงมาเหลือ 0.6 AD ส่วน skill 2ของต้นไม้เนี่ยคือโดนหนักเลยนะครับ อันเนี้ยจากตอนแรกที่ damage เปอร์เซ็นต์เลือดคูณด้วย 1.0 AD นะครับ หลังจากนั้นเขาก็ปรับมาเหลือแค่ 0.8 AD nerf อันเนี้ยมันไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ damage เพิ่มเติมที่ตบตามจำนวนคนน่ะ จากตอนแรกที่ damage มาจากพลังชีวิตสูงสุด 6%มันจะลดลงเหลือแค่ 5%เท่านั้น ซึ่งการ nerf ครั้งนี้มันทำให้ต้นไม้มัน damage drop ไปพอสมควรเลย ผมมองว่าต้นไม้มันจะ solo queue พวก carry mage หรือ assassin ได้ยากมากขึ้น แล้วก็พุ่งเข้าไป fight แบบเดี่ยวๆก็ไม่ได้แล้วครับตอนเนี้ยเดี๋ยวเราลองมาคำนวณ damage ต้นไม้คร่าวๆกันนะครับ ปกติถ้าต้นไม้ของเต็มแล้วก็เวล15นะครับ เลือดมันจะประมาณ 17,000 damage ที่เพิ่มตามจำนวนคนที่ตบ มันก็จะประมาณ 6%ของพลังชีวิตสูงสุด ซึ่งพอคำนวณออกมาแล้วก็จะได้ประมาณ 1,020 หน่วย แต่พอหลังจากที่ปรับ nerf มานะครับ มันเหลือแค่ 5%ของพลังชีวิตสูงสุด ซึ่งพอคำนวณออกมาแล้วมันจะเหลือแค่ 850 damage มันก็จะหายประมาณ 170 ซึ่ง damage ที่มาจากการตบคนเยอะๆเนี่ย มันก็จะหายประมาณแบบ 170 ต่อคน ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์มันก็จะหายประมาณ 17%ของ damage เดิม สมมุติว่าต้นไม้มันใช้ skill 2 ตบมาได้ประมาณ 5 คน damage เพิ่มเติมก่อนจะ nerf เนี่ย มันก็จะประมาณ 5,100 หน่วย แต่พอหลังจาก nerf มาเนี่ย damage มันเหลือแค่ 4,250 damage ก็หายไปเกือบพันเลยนะ แต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าจะ nerf ต้นไม้ทำไม ตัวอื่นมันก็แรงเหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นสกัดเทน ที่มันมี damage เปอร์เซ็นต์เลือดพอๆกับต้นไม้เลยนะ แล้วอีกตัวหนึ่งที่ damage โคตรจะน่าเกลียดแต่ก็ยังไม่โดน nerf สักทีมันก็คือมาลอดนะครับ คือตอน late game ของครบเมื่อไหร่อ่ะ damage ปาดทีเดียวก็4-5,000แล้วมันเยอะกว่าผมเยอะเลย แล้วปกติต้นไม้มันก็สู้มาหลอดตรงๆไม่ค่อยได้อยู่แล้วครับ แล้วโดน nerf มาเนี่ยมันก็สู้ยากกว่าเดิม แล้วปรับ patch ล่าสุดเนี่ยไอไฮยาเตะมันก็โดน buff มาเหมือนกัน มัน buff ให้ skill 2ใช้พลังงานน้อยลงแล้วก็ cooldown เหลือแค่ 6 วิ แล้วปกติต้นไม้มันโคตรจะแพ้ทางไฮยาเตะอยู่แล้วครับ แล้วยิ่งไฮยาเตะโดน buff มาแล้วต้นไม้ผมโดน nerf มาเนี่ยมันทำให้สู้ไฮยาเตะยากไปกว่าเดิม ถ้าจะสรุปคร่าวๆก็คือต้นไม้ patch นี้ก็จะเล่นยากขึ้นกว่าเดิมนะครับ damage ก็จะลดลงมาพอสมควรทำให้สู้พวกตัวอื่นๆยากขึ้น แล้วก็บังคับให้ต้นไม้ไปเล่นใน team fight มากกว่า แล้วถ้าถามว่าต้นไม้ยังเก่งไหม ผมมองว่าก็ยังเก่งอยู่นะ เพราะว่าต้นไม้ยังมี skill CC ที่หนามาก ยืนรับ fight แล้วก็เข้า fight ก็ยังโอเคอยู่ แต่ก็จะไม่เวอร์เหมือนแต่ก่อนที่ damage มหาศาลมาก แล้วบทเรียนของการปรับ patch ครั้งนี้ก็คือ อย่าไปยุ่งกับไอ้เชี่ยนี่ ถ้ายังไม่อยากโดน nerf เดี๋ยวเรามาลองดูในเกมจริงกันดีกว่านะครับว่ามันจะเบาลงแค่ไหน ใครที่กำลังหาเพจเติมเกม RoV ผมขอแนะนำ Gas Top Up ถูกสะดวกคุ้มปลอดภัยไร้ refund ที่ใช้เพียงแค่ Open ID เท่านั้น การันตีด้วยยอดผู้ใช้มากกว่าแสนคน และเป็นตัวแทนจำหน่ายของ Garena อย่างถูกต้อง สามารถแอดไลน์ Gas Top Up เพื่อใช้บริการได้ทันที อย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะครับ คิดจะเติมเกม คิดถึง Gas Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมโอ้แล้วตานี้เราเจอตึงด้วย เจอเต้ยมูลาดอันดับหนึ่งโอ้โห ปรับ patch มาก็เจอตึงเลย โอเค อย่างน้อยก็ต้องลองสักตั้งแล้วครับ ตอนนี้เราก็เล่นต้นไม้ลมปกตินะครับ แล้วฝั่งนั้นคือมีทั้งวันเดอร์มีทั้งฟอร์เรนผมว่าไอ้สองตัวเนี้ยผมคงจะเอายากอ่ะ เพราะไอ้สองตัวเนี้ยก็มีความหนาอยู่พอสมควร แล้วพอปรับ patch มา nerf ต้นไม้เนี่ยผมก็สู้ไอ้สองตัวนี้ยากขึ้นละ ผมอาจจะเลี่ยงการสู้กันหนึ่งหนึ่งตรงๆนะ เพราะว่า damage เราอาจจะไม่พอที่จะปิดเขาได้ แต่ถ้าจำเป็นจริงๆก็คงต้อง skill เป๊ะๆอะครับ เพราะว่าจะได้เอาดึง damage ออกมาให้มากที่สุด โอเคมา ปกติเลยครับ เราก็มาช่วยป่าฟาร์ม แล้วก็เดี๋ยวไปบน โอเคมา เราเดินไปข้างบนนะครับ โอเค ตรงข้างบนไม่น่ามีปัญหา แล้วก็ไปเลนกลางเลย เผื่อมี fight เดี๋ยวเราต้องดูด้วยว่าฝั่งนั้นเขาจะเอาเลนหรือเปล่า โอเค เขายังไม่เอาเลนนะ แล้วก็มา จิ้มก่อน เก็บ stack ไปก่อน เอากลางต่อ เดี๋ยวเรารอ mage ด้วย โอเค ฝั่งนั้นเขาเริ่มมาละ เราเก็บ stack รอก่อน ค่อยๆเล่นนะครับ ช่วงต้นเกมเนี่ย damage เราจะเบาแบบสุดๆเลย เฮ้ยข้างบนเฮ้ยข้างบน โอ้โหข้างบนสี่ตัวเลย นี่นะ ผมว่า carry ต้องถอยแล้ววะเฮ้ยเฮ้ยถอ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 ย อุ้ยเกือบตาย เดี๋ยวเรามารอดูตอน fight ดีกว่านะครับว่า damage มันจะหายไปแค่ไหน เฮ้ยเพื่อนดักอยู่ แล้วก็ flick ไปตบเลย โอ้โห ตบไปแค่ตัวเดียว ไม่เป็นไร แต่เพื่อนเก็บได้อยู่ นี่ได้ตัวหนึ่งก็พอแล้วแหละ พอแล้วพอแล้ว มาแล้วมานี่มังกรมา โซนมังกรต่อ ยังไง โอ้โห ตบว่าวไปแล้ว โอ้โห แล้วเราจะประมาทเขาไม่ได้นะเขามูลาดอันดับหนึ่งด้วย เดี๋ยว โอเค มังกรอีก4-5 วิ ใกล้เกิดละ เดี๋ยวเราต้องไปโซนแล้วครับ โอเคมา เดี๋ยวเราเก็บ stack รอก่อน โอเคโอ้โหเขาเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วยังไง ยังไงหยานเปิด ulti แล้ว โอ้โหแล้วไม่ได้มังกร ไม่เป็นไรเอาต่อเลยครับ กด ulti ไปแล้ว โอ้โหไกลเกินว่ะ โอ้โหเต็มหน้า โอ้แต่อย่างน้อยเราก็ได้2คนนะ เมื่อกี้ผมตบแค่ไอ้วอนเดอร์แค่ตัวเดียวนะคงต้องแบบตบหลายๆตัวดูอ่ะมันถึงจะดูได้ว่าแบบ damage มันหายไปแค่ไหนเดี๋ยวตอนนี้เราก็ ดักไอ้สลิมก่อนเลยครับ โอ้ยยังไง อาการไม่ดีถอดเลยก่อนดีกว่า เฮ้ยฝั่งนั้นอะฝั่งบัวโห บวกอะไรขนาดนั้น โอ้โหเดินมาขนาดนี้ ตบกลับมาให้เพื่อนเลย โอ้โหกันไม่ได้ว่ะ <laughs> มันก็ชนะนะแต่ว่าอะไรโอ้ฟิกไปแล้ว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้โหต้องหนีแล้วล่ะหนีแล้วเฮ้ยตะกี้ผมรู้สึกว่า มันตบมันเบาแปลกๆอ่ะเมื่อกี้ผมตบวันเดอร์กับฟอร์เรนมันลดไปแค่ตึงนึงอ่ะผมว่านะไอช่วงต้นเกมเนี่ยมัน damage มันจะน้อยลงมากเพราะว่าตัว AD มันน้อยลงไปพอสมควรโอ้โหอย่างนี้เจอ fighter หนาๆนี่ผมก็เล่นยากเหมือนกันนะ ตอนนี้มีหนาแค่2ตัวไง ที่เหลือก็มันก็ยังไม่หนามาก โอเคมาข้างบนต่อเลยครับ ข้างบนขอเคลียร์ creep ก่อน โอเคเคลียร์เสร็จแล้วก็ไปกลางต่อครับก็สลับอย่างนี้ไปเรื่อยๆอ่ะ โอเคมา ตรงกลางเหมือนจะมีไฟนะโอ้โหมากัน3ตัวละ จังหวะนี้ flicker ไปตบโอ้โหได้แค่ตัวเดียวเสียดายมาก แล้วฟอร์เรน ulti มาขนาดนี้ผมคงต้องถอยแล้วแหละ ไม่ถอยก่อนถอยก่อนผมตบฟอร์เรนไม่ได้โอ้ชิบหายแล้วโอ้โหถอยกันทันวะ ตายดีวะ สู้ๆนะเพื่อน โอ้โหเอาวะอย่าเราก็ยังเก็บได้อีก โอเค ตอนนี้เรา สกอร์ก็ 5-4 เงินนำประมาณพันนิดๆหน่อยๆก็
ต้องการกำลังเสริม
ได้อยู่นะโอเคเดี๋ยวรอเกิดก่อนมา3 2 1ไป กลับไปอีกรอบ
จดจำเทวนาสไว้ให้ดี
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ไอ้ผมว่าเดี๋ยวไปเลนบนดีกว่าข้างบนดูจะกำลังจะไฟกันนัวๆอยู่เลย ไป มาแล้วมาแล้ว
โจมตี
โอ้โหเดี๋ยวอุ้ยวันเดอร์มาวันเดอร์มา เก็บ stack ก่อน เก็บมาแล้วขาดอีก2มันตบอันนี้ ทำไมรู้สึกว่าเบาแปลกๆตบวันเดอร์ไม่ค่อยเข้าเลยอ่ะเนี่ย มันไปแค่จิ่งหนึ่งเอง ผมว่าเราต้องลองตบพวก carry กับ mage อ่ะเราจะได้รู้ว่าแบบ damage มันได้แค่ไหน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเคจังหวะนี้มา ต้องได้แล้วแหละ จะไปไหนจ้าโอ้โหยังจะ warp กลับทันอีก เมื่อกี้น่าจะ ตบให้มันออกมาจากวง แต่ก็ไม่เป็นไร โอ้โหเริ่มมาวะ ยังไงยังไงตบไปแล้วโอ้โห โอเค ผมรู้สึกว่ามันเบาอย่างเห็นได้ชัดนิดนึงนะคือถ้าเป็นเมื่อก่อนผมมั่นใจว่าแบบตบไอ้สลิมอะ damage มันเยอะกว่านี้แน่นอนแต่พอโดน nerf มานี่มันรู้สึกว่า เข้าไม่มากเหมือนแต่ก่อนอะแล้วมันก็จะโซโล่พวก carry ยากขึ้นนะเนี่ย แต่ตอนนี้เราก็เอาอีกวันเดอร์ก่อน เพื่อนมาก่อนเร็ว มาเร็วครับมาเร็ว จะไปไหนไม่ให้ไป โอ้ยังมีแข็งอีกไม่รอดครับไม่รอดเราดักไว้ทั้ง3คนละ
Abyssal Dragon ให้ที
มาเอาป้อมกันเลยดีกว่า ไหวแล้วครับ3คนเนี่ย โอเคมันมี2ตัวแต่ก็เอาอียังไงยังไงฟอร์เรนโอ้โหแล้วฟอร์เรนลำ carry ระยับเลย ถอยเลยครับถอย เอาฟอร์เรนไม่ได้ <laughs> เลือดน้อยกันด้วย แต่ว่าทีมเราก็ได้อยู่นะอีลอเรียวอ่ะโอ้โหแล้วลอเรียวกับไอลีน่าคือเก็บ2ตัวเลย ดีละดีละเดี๋ยว เคลียร์ creep แล้วก็เอาป้อมบนเลยดีกว่า ป้อมบนนี้หลายรอบมาก เอ้าไอ้นี่มันโผล่มาจากไหนวะ <laughs> โผล่มาจากพุ่มเหรอ ไม่เป็นไรโดนกูแน่เรียบร้อย <laughs> โดนลูกบอลไป แล้วตะกี้ฟอร์เรนนี่คือมาถูกจังหวะมากเลยอ่ะคือพอผมกดไถปุ๊บ มันก็โผล่มาแล้วมันก็โดนไถ แล้วก็เมื่อกี้ผมลองแบบตบ creep 3ตัวใช่ไหม ผมรู้สึกว่ามันเบาลงจริงๆแล้วก็พออย่างเงี้ยมันเคลียร์ทำให้ต้นไม้มันเคลียร์ creep ช้าลงคือถ้าต้องเพิ่ม damage จริงๆอ่ะผมว่าต้องออกกรอบไฟมาช่วยอ่ะ damage จากตบจากไถนี่คืออาจจะไม่พอสำหรับการเคลียร์ creep ไวๆ
หรือก้าวใหญ่
โอเคเดี๋ยวเรามารวมกลางกันดีกว่า เดี๋ยวเก็บ stack รอก่อนนะ นั่นนะ โอเค creep มาแล้วเราเก็บไว้ก่อน จิ้มอีกหนึ่งทีเดี๋ยวเราทดสอบว่าจะตบแรงไหม โอ้ <laughs> ไม่มีโอกาสให้ตบเลยวะ โอ้โหมาขนาดนี้ฟิกตบโอ้ยไปแล้วไปแล้วจ้า ใครจะอยู่ก็อยู่ครับ <laughs> ผมไล่เฉยๆผม ulti ไล่เฉยๆอย่าให้เข้ามา ไม่รู้แหละแต่ผมรอให้เพื่อนเขาบวกกันไปก่อนแล้วกัน <laughs> ส่วนผมก็รอเรื่อยๆกัน อุ้ยรถเพื่อนก็เก็บมา2คนได้อยู่ โอเค ดันเลยมา แตกแน่นอน ไอจังหวะที่ผมฟิกเข้าไปตบตะเกีย ผมก็ damage มันก็ไม่ได้เยอะอ่ะไอตัว nerf นี่มันก็ส่งผลจริงๆเลย โอ้โหลำขนาดนั้น ใครจะอยู่ก็อยู่อู้ไม่ใช่ไม่อย่า พอแล้วพอแล้วพอแล้ว <laughs> อย่าละตะกี้เกือบไปละดีนะเราเดินอยู่ฝั่งตรงข้าม รอดักรีเลือดก่อนนะ โอ้โหเต็มหน้าอุ้ย carry ถอยก่อนเลย ถอยก่อนถอยก่อน
หน้าเจ้าทั้งสิ้น
โจมตี
มามังกรมา
หนทางการ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไม่มีคำว่าง่าย
โจมตี
โอเค stack พร้อมละ ไหนมีใครให้ตบไหม ไม่มี ทีก่อนแล้วกัน โอเคมา เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า เดี๋ยวขออีก stack หนึ่งไม่ได้โอเคไม่มี stack กันหมดละ เดี๋ยวเราต้อง โอเคของฝั่งขวาก็ได้ ได้อยู่ผมว่าน่าจะแตกชัวร์ ติ๊บไปก่อน โอ้โหได้อยู่ได้อยู่ เอ๊ะอย่าแทงป้อมให้ครับแทงป้อมให้ เร็วเร็วเร็ว โอเคได้อยู่โอเคเดี๋ยวรอรีเลือดก่อน
ค่อยๆ
คีบดาร์คข้างบนอ่ะเดี๋ยว
ไม่ว่า
เอ้ยเอ้ยยังไงยังไงตบมานี่มานี่โอ้โหมันกด ulti สวนเลยเว้ย ไม่ใช่ผ่านละถอยก่อนแล้วกัน หายไปครึ่งหลอด โอเค รอแล้วกันนะครับ
นะ
รีเลือดก่อน
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอ้โหยูฟอร์เรนลำขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น แต่อะไรขนาดนั้น ตายแน่โชว์ <laughs> แล้วเข้ามาลำ carry แบบไม่กลัวด้วย โอ้โหสดใสสดใสสุดจริงๆคนนี้
โจมตี
ยังไง ยังไง ยังไงแต่ผมยังไม่มี stack พร้อมเลย เดี๋ยวรอ เอาตรงกลางก่อนดีกว่า โอเคเรียบร้อยครับ ไหนเอาต่อได้ปะ เดี๋ยวขอเก็บ stack ก่อน โอเคข้างบนก็ได้ข้างบนคลิปเข้า เฮ้ยจังหวะนี้ยังไง กดล้างสวน flicker เข้าไปตบโอ้โหสวยครับจังหวะนี้ได้เปล่าโอ้โหไม่นะ ไอ้ลูอี้โอ้โหไม่ตายด้วย เนี่ยทุกคนเห็นไหมครับถ้าเป็นก่อน nerf นะผมว่าไอ้ลูอี้มันตายชัวร์ แต่พอ nerf มา damage มัน drop ลง เมื่อกี้คือ carry ควรจะแบบ หายไปครึ่งหลอดเลยนะแต่รู้สึกมันหายไปแค่1/3อ่ะเกือบครึ่งหลอดแต่มันก็ไม่ครึ่งหลอดอยู่ดีอ่ะ โอ้โห nerf อย่างเนี้ย <laughs> damage หายไป พอสมควรเลยมันอย่างนี้มันมีโอกาสรอดมากขึ้นนะฝั่งตรงข้ามอ่ะ โอ้โห แล้วฟอร์เรนนี่คือกาเจ้า carry อย่างเดียวเลย โอ้ยโอ้ยโอเค ดอกว่าวไปหนึ่งที โอเคแต่ก็ต้องไปแล้วครับ เดี๋ยวรอคงต้องรอ carry เกิดแฮะ คงจะเอาป้อมยากถ้าไม่มี carry เฮ้ยใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็นเออเอาดีมาแล้วมาแล้วมีคนหลงมีคนหลงเออ สวย โอ้โหแล้วหยานเอาจัดเลย หยานเอาจัดเลยโอ้ยเก็บมา2คน เฮ้ย แต่ในนั้นก็เกินไปนะเกินไปละโอ้โห เฮ้ยเก็บ3เลยเหรอ แต่เก็บ4ก็คงจะเกินไปโอเคตายเหอะ
ค่อยๆเรียนรู้ไป
ถ้าเก็บ4ก็คงจะแบบ
ว่าจะก้าว
เวอร์เกิน
หรือก้าว
เอ้ยเอาไงได้ไหมเก็บบุหรี่ได้ปะ สวย เอาป้อมเลยป้อมเลย โดดผมพี่โอ้ยกูไม่ใช่สีเนียว กูไม่ใช่สีเนียว มานี่มานี่อ่ะเดี๋ยวกูจะโดดให้ดูนะ มานี่มานี่มานี่ มาดูนี่ครับดูนี่ไอ้น้องมานี่
เป็นไปตามวัฏจักรธรรมชาติ
มาดูนี่นะเดี๋ยวจะโดดให้ดู นี่
หนทางการเติบ
โดดให้ดูละ
ไม่มีคำว่าง่าย
โอเคตอนนี้เหลือป้อมฝั่งขวา แล้วเราก็จะครบ3ทางละ เนี่ยทุกคนดูดิ ทุกคนสังเกตได้นะครับว่าตานี้ผมแทบจะไม่ได้คิวกับใครเลย
ได้เวลา
<laughs> ได้แต่ support อ่ะเนี่ยดูดิ ผมยังไม่ได้ kill เลย
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ผมไม่มี damage พอที่แบบจะปิด kill ใครได้ตาเนี่ย
ไปซุ่มรอตรงพุ่มไม้นั่นก่อน
แล้วอย่างตานี้ผมหยิบ flicker มาด้วยผมก็ <laughs> ไม่มี execute มาปิด kill ให้ได้อะ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
แต่ก็โอเคแหละเราเป็นตัวสร้างจังหวะ
คำตอบของข้อสงสัยทั้งปวง
คงตานี้คงจะแบบ เป็นตัว ทำ damage ยาก
ล้วนอยู่เบื้องหน้าเจ้า
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ผลิดอกแล้วร่วงโรย
มา ดัน creep ก่อนเลยครับ
เป็นไปตามวัฏจักรธรรมชาติ
เอ้ ย creep ก็ไม่ได้แรงขนาดนั้น โอเค creep จะเข้ามาละ เดี๋ยวเราก็
หนทางการ
ยืนดักหน้าเลย ขอเก็บหน่อย เอ้ยโอ้โหเต็มหน้าเลยห้องเนี่ย เอ้ยฝนก็ลำไปลำไรดีมากดีมาก เราว่าวแล้ว ขอเก็บอีกอันนึงสวยครับ ได้ปะ ได้วันนี้ พุ่งไปตบแล้วได้ไหมอู้ไม่มีจังหวะให้ตบอ่ะงั้นถอยแล้วกัน เฮ้ยถอยกันมาก่อนเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้โห อะไรปะ
จำไว้
เฮ้ยเพื่อนไม่อยู่โอ้โหลืมไปว่าเพื่อนไม่อยู่เอ้ยดีก่อนแล้วบ๊ายบาย จะตามไปบ๊ายบายกูบอกบ๊ายบายแล้วโอ้โห แล้วไม่โดนแล้วมันไปดึงโดน carry เฉยเลย เรียบร้อยครับ <laughs> ฟอร์เรนแม่งจ้องแต่ carry หลายรอบมากเลยน่าจะ3-4 รอบแล้วมั้ง อย่างน้อยก็เก็บฟอร์เรนได้อยู่ ไงตรงกลางกันได้เป้า กันไหวแหละเรามี creep ใหญ่ด้วย โอเคเดี๋ยวรอ ผมเกิดก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาโซน dark แล้วเราก็จะจบเกมเลย ยื้อไปก็
ฝากดูแลป้อมด้วย
ไม่มีประโยชน์ โอเคใกล้เกิดแล้วมาแล้ว
ฉันขอบัฟนะขอบคุณ
โอเคมา ผมว่าต้องเคลียร์ creep แล้วก็ไปโซน dark ต่อ โอ้โหนี่ขนาด15 นาทีแล้วผมยังไม่ได้ kill เลยสัก kill เลยเนี่ย มีแต่ assist อะมีแต่ assist 15
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไม่เป็นไร มาก็ มา dark เลยมา ทันอยู่ทันอยู่ ทันอยู่ทันอยู่คนโซนให้2 คนด้วย มันจะมาแล้วมันจะมาแล้วงั้นก็ ฟิกตบเลย โอ้ยชิบหายมันกดล้างสวนนะโอ้ เชี่ย เฮ้ยแต่ยาเราก็ได้อยู่อะ ได้อยู่ไหมได้อยู่ไหมโอ้โห โอ้เสียดายวะได้แค่ตัวเดียว ทีมเรา ยังไงโอ้โหเกือบได้สลิมวะ แต่ตอนนี้จังหวะนี้เราจะต้องถอยไปตั้งหลัก เพราะตอนนี้เราเสียไป3เนี่ยผมเบื่อมากเลยอะ แม่งหลายรอบผมเจอ แต่แบบ กดล้างสวน <laughs> เขียนแล้วสวยเองเฉยเลย
ถอย
โอเค เดี๋ยวเราใกล้เกิดละสวิ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอาสลิมให้หน่อย อันนี้บอกใครวะ <laughs> ไม่ใช่บอกกูเลย กูก็ล้วงใครเข้าไม่ได้อะตอนนี้ อันนี้บอกใครหรอ มาผมว่า รีบจบเกมเหอะ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ผมว่าเราต้องดักว่ะ
รวมตัว
จังหวะนี้
คำตอบของข้อสงสัยทั้งปวง
เดี๋ยวหาดักก่อน เผื่อมีใครเดินมาแถวนี้มีคนลงมา
สิ้น
มาซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อน
ก็ยังไม่มีว่ะ เดี๋ยวดูดิว่ามันจะมาเคลียร์คลิปปะ มาไหมมาไหมสักคนมันมาจริงด้วยว่ะ เรียบร้อยครับทีมเราดักได้เก็บอีได้อยู่ แล้วก็เก็บมูลาได้ปะเก็บไม่ได้ โอ้ตบไข่ไม่โดน <laughs> เล่นรัวจังเลย ได้บอกได้ได้อยู่ ได้วันเดอร์อยู่ มา ไม่ต้องสนฟอร์เลยแล้วเราจบบ้านเลย ยังไงจังหวะนี้ พุ่งไม่โดนไปเลยเราตบให้เพื่อน โอ้โหสลิมก็แรงเกิน โอ้ชิบหายแล้ว ได้ปะ อย่าเราเก็บได้ปะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหพลิกมาเลย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เพื่อนมารับโอเคสวยครับ มาเลยครับมา คลิปเราก็มีอยู่
ทางการเติบโต
อุ๊ยเต็มหน้าเลย
ไม่ใช่คำว่าง่าย
ดันได้ปะ ดันได้ไหม โอ้โหแรงเกิน ที่สลิมก็แรงเกินไป bye bye เดี๋ยว ขอรีเลือดก่อน เฮ้ยตรงนี้ฟ้าเกิดว่ะ
เรียนรู้ไป
งั้นขอได้ปะ
ไม่ว่าจะ
โอ้โหไม่ได้อีก
หรือก้าวใหญ่
งกจังเลยเรา ไปดักตรงนี้ดีกว่า นี่ดูซิมีใครผ่านมาไหม มายัง มาแล้วมาแล้วโอ้ flicker ตบนี่โอ้โหตบ3สวยครับอย่างนี้น่าจะชนะแล้ว วันเดอร์ ไม่มีทางรอดหรอก <laughs> โอเค ฝั่งเราเก็บไป2ตาย1โอเคได้อยู่ เอาดิมาดิโอ้ตบว่าวไปอีกที ยังไง ยังไงโอ้จังหวะนี้ตบไป1ทีแล้วเอ้าแล้วพอเล่น ulti ว่าวยิงก็สวยดีครับ <laughs> หวาดเจี๊ยบ อย่างเอ้ยมานี่กลับมานี่ โอ้ยดีอยู่ยังมี damage เผาอยู่ จบได้เอ้ย จบได้นะ จบได้แล้วครับโอ้โห กว่าจะเล่นได้นี่ <laughs> ยากลำบากมาก โอ้โหตอนนี้ <laughs> กว่าจะได้คิว <laughs> ที่จริงคิวแรกผมลาดนะ คิวที่2กว่าจะได้คิวที่2นี่คือว่าโอ้ยต้องรอถึงช่วง late game ถึงจะแรงอ่ะ โอเคเลยอยากได้ MVP ไหนดูดิ ใช้ตัวจริงมันก็จะตัวจริงแหละไม่ส้มเห็นไหมที่1ส่วน damage โดยรวมก็ไม่ได้แย่มากนะครับแต่แค่บางช็อตบางที carry หรือ mage อ่ะมันก็จะมีโอกาสรอดสูงขึ้นอย่างไอช็อตที่ผม flick เข้าไปตบสลิมกับไอลูอี้นะครับคือช็อตนั้นอ่ะถ้าเป็นต้นไม้ก่อนที่ยังไม่โดน nerf นะครับไอลูอี้อ่ะมันไม่รอดแน่นอนและไอ carry อ่ะมันก็จะโดน damage มากกว่านี้แต่โดยรวมก็คือก็ยังเล่นได้ครับเล่นได้ต้นไม้อ่ะแต่เราก็คงจะต้องระวังเรื่องการคำนวณ damage นิดนึงนะครับแล้วก็อย่าไปเล่นคนเดียวก็พอเพราะ damage เราไม่ได้แรงเหมือนเมื่อก่อนแล้วก็ทั้งหมดก็ประมาณนี้ครับถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยเราจะได้มาแชร์ความคิดเห็นกันว่าต้นไม้เนี่ยมันยังเล่นได้อยู่ไหมส่วนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ